สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ องค์แกน สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาองค์แกนพาคุณลุงไป เที่ยวงานตรงนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่บรรยากาศตรงนี้นะคะ จะพาไปเที่ยววันนี้วันอาทิตย์ เขามีงานคอนเสิร์ตเล็กๆ แล้วก็มีงานจัดงานประจำปีนะคะ เขาเรียกว่างานมัส Storhallmesse นี่คือ Storhall นี่เขาเรียก Storhall นะคะ คือที่จัดงาน คนรถเยอะมากวันนี้ เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในว่า มีอะไรบ้างนะคะ เมื่อวานจอยไม่ได้มาวันเสาร์เพราะว่าจะทำงาน พี่แฟรงก์ก็นอนยังไม่ตื่นน้องโซเฟียก็ไม่มาก็มากับคุณลุงสองคน เดี๋ยวไปทักทายน้อง ไอซ์ที่ขายขนมนะคะ มาดูเขามีโชว์รูมรถด้วยนะคะ
ฮะ
นี่โชว์รูมรถวอลโว่ <laughs> มีโชว์รูมรถด้วย ตรงนี้ก็เป็นเนี่ยทางเข้าจะอยู่ตรงนี้นะคะ น้องเขาขายขนม
Ja ja, filmer du?
<laughs> ไปค่ะทุกคนเข้างานกันค่ะ
Tror vi skulle ha kjøpt meg nytt belte, jeg vet.
Belte? Ja.
Kan kjøpe på Cubus.
Kubus?
Ja, eller hvor de har.
Jeg vet ikke. Nei, på Vero Moda. Mm.
Kan begynne med den på nynorsk.
Ja.
Ja, det er det, det er det.
มีแต่ของสวยๆ งามๆเลยค่ะทุกคน Får lov å filme litt.
Ja, det tror jeg jeg aldri hørt om, men du tror ikke at du legger det ut?
นี่ ซื้อรถให้พี่แฟรงค์ดีกว่า น่ารักมากเลยอ่ะ
Det er egentlig samme for meg, for jeg er Jeg er ikke
เป็นงานฝีมือค่ะทุกคน
Men jeg håper jo at du klarer å kjøpe noe, da.
สวยมาก
At det blir
Hva er det for noe, den der?
Det her er en skål av keramikk. Den kan man ha ute eller inne. Man kan ha vann inni den, eller eh, steiner, eller bruke det som skulptur på en måte. Ja. Så den er laga med raku, rakuteknikk fra Japan.
โอเค
Ja.
โอ้ยโอเค
Den kan stå ute, men hvis den skal stå ute, så er det fint å planere den på en måte. Ta en sånn eh, betongkloss for eksempel, og lime den rett på den. For da kan den ikke tippe over. Da holdes den helt stødig.
ฝีมือสวยมากเลยอ่ะ เป็นงานเซรามิกค่ะทุกคน
Ja.
อืม ก็ปลูกต้นไม้เนาะ
Mm.
สวัสดีค่ะ
Vi fant, vi fant ut at vi hadde stengt.
สวัสดีค่ะหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs>
มาอุดหนุนขนมน้อง
Ja, ja.
น่ากินมาก
Hæ?
ฮะ
Ja, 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 det går kjempebra.
ขนมน่ากินมาขายดีไหม
โอเคเลยเหมือนนี้เลย
มือนี้โอเคเลยมันปะ
กับคนบ่ได้หลายแต่หมายแต่หมายถึงว่าแบบบ่คิดว่าแบบมันจะขายได้หลาย
อืมใครอยากกินขนมบ้างคะ
Jo, den er der.
อื
<laughs>
ม
Ja.
ยังอุ่นๆนิดนะ
ไฮยาอะดูดู เอาให้น้อง ดูน้องเขาเอาขนมให้
ยังอุ่นๆอยู่เลยค่ะหนูบ่ได้ปิดถุงเด้อเพราะว่ามันยัง
ขอบคุณมากๆนะคะ จ้า ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไปใส่ถุงเองที่บ้าน Thank you นี่ได้ขนมแล้ว
อ๋อดูเขาดูค่ะ
Hæ? Nei, vi